ยังบ่เบิดเทเบิดสิลูก ปลาคอหน่อยน่ะ
เนี่ยที่ เป็นคนบ่มักเล่นขี้ตมปานใดครับ สิมาเอาปนกันบ่ได้นะของไผของมันแหม ของบอกลาลาสิเอาไปให้ตากับยายนะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้บอกลาสิมาสะปลาครับ พวกมึงไว้แล้วครับเป็นตาปลาหลายอยู่ครับหยามันหลายครับก็เลยขึ้นหลังพ่อครับ ขึ้นหลังคือ ขึ้นหลังเหมือน ขึ้นเขาพนมรุ้งนั่นแหละครับ
เอ้าเอ้า อุ้ย เจ็บไหมนั่นนะ ฮะ
พ่อกระจักยางจังเลยพ่อเนาะ แม่นไปหามแตกกันเต้ ฮอดแล้วครับฮอดของสาปลาแล้วครับ
หมดปลาปลาเต็มเลย
ทุกคนปลาเต็มเลยครับ จังไดฮะสิสาดน้ำเบิดนี่แม่
อุ้ย ฮะ
มาหากับเขาด้วยครับก็แม่นมาหาเหล่นน้ำด้วยครับ งานนี้ก็มาตัดออกต้องว่าคนที่มาหากินหาอยากครับ
คือว่ามาตัดเองสนะ ฮะ คือว่ามาตัดเอง
ไม่อยากตัดขาดตัด ทุกคนถามว่าบักหลามาเล่นน้ำนะเนี่ย
ปลามาหยัง
บักหลามาหากินหาอยาก บ่ ปีไหนน้องมันจะเบิดนี่พ่อ
2 ปี
2 ปี ซ้ำนี่ก็เป็นนมพอแห้งแล้วผู้สาวมักผู้หวานมาไหวแล้ว
เหรอซื้ออย่างผู้สาว
อาเดีย
ฮะ
อาเดีย
ทำไมต้องเขินอ่ะ
โอ้ไม่ตายนะ
อยู่นี่2 ปีนะลาเป็นนุ่มพอดี วิทไปวิทมาน้ำก็สิเบิดแล้วครับ
มันไม่ใส่กันเลย
ปลาทุกคนก็คิดว่าปลาสีหลายแบบนี้ครับทุกคน
ปลาอย่างลูก
ปลาโค
ไหนมันจับได้บ่ เฮ้ย ปาดปาด
ไหนไหนยกมึงดู
เออเข้าตาเว้ย เอาได้ทั้งคู่อ่ะ เดี๋ยวมันเดินไปนู่นหมดเด้
นี่อย่างนั้นลูกอันนั้นนี่ปลาอย่าง
ปลาดุกดุกน้อย
ปลาดุกน้อย
โอ้ยไปที่เดินไปที่เดิน
ใส่แก้วครับทุกคน ไปเอาปลาดุกตัวหน่อยครับ ปลาโค
ลูกน้อยนี่
อย่าง ปลาดุกน้อย เออมันมีหลายอยู่เด้เนาะ
ลูกน้อยหลายนี่ น้อยหรือปลาน้อย
ปลาดุกปลาดุกมาขอหน่อยครับก็ เห็นว่าบวกเห็นว่าบวกหน่อยๆอย่ามองขามเด้อครับ
ไม่ใช่ น้อย
ไหนอย่างนั้นปลาดุกน้อยปลาดุกน้อยได้บักหลายโตเลย
นี่
วิพอได้ปลาดุกน้อยแล้วหนู
พี่พ่อก็เลยนะจับเลยอ่ะ
มันจับยากน้อย นี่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 
ไปจับแม่ไปจับแม่ <laughs> วิมันมีลูกมันต้องมีแม่เด้
แต่ดีมันบึดเด้
เนาะล่ะ ลูกมันตั้งหลายโตมันต้องมีแม่เด้
จับไม้จะหลุด เออมันกิเลนนะ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้เก่งมากครับบอกว่า บอกก็คุณละ
กับครูหลาพอเด้
โดดออกมาเนอะ
มีกับครูหลากับครูพ่อด้วยนะ อีหยังนอนอยู่นั่นน่ะล่ะนะข้างหลัง ทางนี้ เออ มันตายบ่มันคือนอนอิเลียดแท้
อาจารย์ ขอจับไปดูก่อน เอาไปด้วย พี่ป้า จะเอาปลาดุกไงมาใช้
หายไปไหนเลย
กระคุไปกระคุมันนะพ่อ
หายได้หลายกว่ากันนะ
ลา
มา
อีมาเอาปนกันบ่ได้นะของไผของมันแหม ของบอกลาลาที่เอาไปให้ตากับยายนะ
กินกระปูมัน
ส่วนอีดุกตัวหน่อยนี่บอกลาจะเอาไปเลี้ยง
แม่น
ครับ
แม่บอกลาเหมือนควายควายหน่อยตกตมเลยพ่อแม่
เหมือนเลย ถ้าดำก็หนีจักหน่อยหนึ่งเรียบร้อยเลยเป็นควายเลย
โอ้ยโอ้ยปลาดุกหน่อยนี่แค่ว่า
ตรงนี้มันช้อนเนี่ย
ของหลานนะของหลานนะห้ามจับ้นะพ่อ
ไหน เฮ ย โอ้ยเนาะมันแย่งกันเลยเนาะ คือ
ใครเห็นที่หลังเอาที่หลัง
มา
ใครเห็นก่อนเอาก่อน
เมื่อกี้พ่อเห็นก่อนเลยล่ะ เอาล่ะเห็นที่หลังเนาะ
โกงเนาะ
กระลาต้องได้ โกนเนาะ
ปลาก็น้อย
เอามา
เว้ยมันจะมาแย่งกันแก้ว เดี๋ยวมันต้องทำหาเนาะ มันก็เจอมันแย่งเขาเนาะ
อันได้กูคนนึงเอาไป
ได้อีปูน้อยได้กุ้งได้ปลาซิวได้ปลากี้เดือดเอามาให้พ่อเด้ ปัดที่พ่อได้ปลาคอนี่เพิ่นฟ้าไปจับเอาเองโดดแล้ว ฉลาดนะหมอนี่ ฮะ ฉลาดบ่
นี่ที่เดือด
เดือดเปล่า
มันจะตัวใหญ่ๆเนาะ ที่เดือดจะทำให้ก่อนนะ
ปลาอย่างลูก ปลาเข็งเปล่า ปลากี้เดือด
นี่ตัวนึงแล้ว
เฮ้ยพอได้หยังปลาดุกน้อย
ลูกน้อย
เลี้ยงเมีย จับเอาลูก
มุดยังหนี เนี่ย เห็นไหม
โอ้ยมุดแล้ว
นี่ โอ้ยมันดำขาเลยโอ้ยหางเลย
หนวดปลาหมึกเอ้ยหนวดปลาหมึกพะนะ
เนี่ย
หนวดปลาดุกตำมือ ขนาดปลาดุกน้อยยัง ไปล้างมือออกไหม
ตัวนี้ยายสงสัยเบิดแล้วครับปัดนี้เลี้ยงปลาหน่อยครับ
เล็มปลาน้อย
เป็นคนบ่มักเล่นขี้ต้มปานไหนครับ
ปลาดุกน้อยนู่นน่ะ มันไต่มาตะปุ่นน่ะมันไต่มา พูนเนี่ย พูน เออ ปลาคอหรือปลาดุก
หมอ ปลาหมอ
เอา
ของผู้ไหลของผู้ไหล บ่ให้ ได้มาจังไหนวะเนี่ย
ไปมาดุกหน่อยเจอกันทุกคน
ไหนไหนนี่
จับกำมือก่อน เอียง โอ้โห รับรองว่าเอาไปอวดตากับยายดิโอ้ยตากับยายดีใจแท้
ปลาดุกน้อยปลาดุกน้อยอุ้ยได้ย่างหลายเลยปลาดุกน้อยอ่ะ
ไปดู
พอประกล้าจับปันไดมันทิ่มมือไปแล้วรอบนึง เขาลึกด้วย
ขนาดโดนลองจัก
ปลาดุกหน่อยได้เป็น10 โตแม่ทุกคนบอกว่ามันต้องมีแม่ด้วยนี่ ถ้าปลาดุกหน่อยมันได้10 โต
เจอแต่ลูกว่าเจอแม่ดิลูก
แม่
แม่มันมุดดินอยู่หม่องใดแล้ว
อาจจะรู้เหมือนกันก็ได้ ไม่หรอกครับพอกินแล้วครับสิไปบ้านแล้วเด้อบัดที่นี่ มือหลังจังสิมาไหมครับ มาแถวนี้นะครับ วันนี้เต็มที่ครับโคตรมันโคตรสนุกเลยครับ
ม่วนคักที่เป็นตมนี่ม่วนคัก
บ่เคยเจอปลาหลายแบบนี้จักทีครับนอกจากคือตลาดครับ ก็ไปจับมันกันมา
ไม่ไหวเลย
บ๊ายบาย
ปวดมือแล้ว ดุ
พ่อโดนปลาดุกพ่อโดนปลาดุกปักมือมือหลังค่อยมาใหม่มือนี้พักผ่อนก่อน
ต่อยพวก น้ำมันไหลไป
สิมาหลาไหวหลาไหวจังไดคนบ่ไหว หลงเหลือหนึ่งโตมากระใสผู้มุดดินขึ้นมา ทำไมอ่ะ
มาหอดบ้านนะครับมาผลงานของบักหลากันครับ นี่ครับ
ยังบ่เบิดเด้เบิดอยู่ปลาคอหน่อย นี่ปูหนีบมือเอาเด้อปูหนีบปีปีเด้
โอ๊ยพี่ปูน้อยมันดีพ่อค่อยเขา
ทำไมเก่งขนาดนี้มือนี้ได้ปลาหลายคักลูกซ้ายแม่เก่งขนาดเลย
จะเอา
ปลาดุกหน่อยได้หลายอยู่ดิ
ลูกน้อย เขาต้องไปอีกนะเนี่ยสนุกมากเลย เลือกมาเลือกมาแล้วจะเอาไปให้ตากระยายล่ะ
คอนานมันก็เลยยังดีทำไม
อีกูคอย อีพ่อของกับอีปูหน่อย ไปสามตัว มากิน
ที่เด็ดก็ต้องมาหน่อย
นี่หมอ
ถึง
ไปไปไปเอาปลาไปให้ยายกับตากันครับ ปลาคอโดดออกจากคุกครับ
ตามมาใส่ขู่แล้วเร็ว
เอาคุกมาไหม โอ้ย รับไปสาปลามา
โอ้ ไปไป
ไปกับพ่อกับแม่กับตา จ้าลามาให้เด้อลาสิไปบ้านแล้วลาสิไปเฮ็ดกับข้าวกิน
ว่า
ลาสิไปอาบน้ำ
ครับ
ยายเสียใจบ่ไม่ได้ไปหรอกล่ะ
เสียใจเลยอยากร้องไห้เลยนี่ล่ะ
เออฝีมือ
โอ้ยเดี๋ยวยายสิล้ม
แล้วเอาไปให้ยายแล้วอยู่บ้านน่ะ